บ้านหลังนี้เจ๊ปล่อยเช่าเดือนละห้าพันสนใจไหมจ๊ะ
บ้านหลังนี้เจ๊ปล่อยเช่าเดือนละห้าพันสนใจไหมจ๊ะ
ไกลออฟฟิศ
บ้านอยู่ใกล้ออฟฟิศ
แถมยังเงียบสงบอีก
แถมยังเงียบสงบอีกด้วย
ตกลงค่ะ
ตกลงครับ
นี่จ้า
นี่จ้ะ
บ้านหลังเดียวได้คนเช่าตั้งสองคน โอ้ยรวยแล้วอีโมเอ้ย
เออเพื่อน ใช่กูเพิ่งย้ายบ้านเนี่ย เออมึงจะมาหากูเหรอ มาดิเดี๋ยวกูเลี้ยงเหล้า เออนะ มึงจะเอาเท่าไหร่อ่ะ
จัดห้องคนเดียวมันเหนื่อยแบบนี้นี่เองโอ้ย ร้อนก็ร้อน ค่อยดีขึ้นหน่อย เอ๊ะ เราเอาน้ำมาวางไว้ตั้งแต่เมื่อไหร่อ่ะ
มาเหอะหน้าบ้านกูหลังก็ใหญ่กูอยู่คนเดียว น้ำหายไปไหนวะ กินอะไรวะ เออมาเหอะ กูเลี้ยงเอง ได้สิ พรุ่งนี้นะ เออ
ไหนดูสิ ซื้อของเข้าบ้าน
เออนะ
เสียงอะไรอ่ะ โอ้ยสายแล้วสายแล้ว ซาลาเปา ช่างเถอะ เอ๊ะ ใครมันเอากล่องกับรองเท้ามาวางไว้หน้าบ้านฉันเนี่ย นิสัยเสียจริงๆเลย
โอ้ยสายแล้วสายแล้ว เอ้า ซาลาเปาหายไปไหนวะ ไม่ทันแล้วไม่ทัน โอ้ย เอ้ารองเท้าหายไปไหนวะ ใครมันเล่นพิเรนเอาไปโยนไว้ตรงนั้นเนี่ย เจอไหม มาแล้วมาแล้ว
อ้าวปอน ทำไมแกมาสายแบบนี้เนี่ยฉันจัดการเสร็จหมดแล้วเนี่ย
ก็เมื่อเช้าดิ ไม่รู้ว่าใครมันมาเล่นพิเรนเอารองเท้าเราไปโยนไว้หน้าบ้านอ่ะ
มีคนแบบนี้ด้วยเหรอ แต่จะว่าไปนะ เหมือนเราเลย เมื่อเช้าเราก็รีบมาทำงานใครก็ไม่รู้เอากล่องกระดาษแล้วก็รองเท้ามาวางไว้หน้าบ้านฉัน ฉันก็เลยเอาโยนทิ้งไปเลยอะ
โอ้ คนสมัยนี้นิสัยไม่ดีเลยเนาะ
นั่นน่ะสิ แต่แก ตั้งแต่ที่ฉันย้ายบ้านมานะเหมือนฉันไม่ได้อยู่คนเดียวเหมือนมีใครไม่รู้เข้ามาอยู่ในบ้านฉันด้วยอะ
จริงดิ เหมือนเราเลยอะ เมื่อเช้านะเอาซาลาเปาวางไว้บนโต๊ะแล้วก็หายไปเลย อืม นี่ซาลาเปาแบบนี้เลยเนี่ย
จริงเหรอ
อืม
เอ๊ะ แต่เรื่องนี้ เหมือนกันเลยอะ วันก่อนนะฉันซื้อไส้กรอกอีสานมาวางไว้ที่โต๊ะแล้วก็ไปเข้าห้องน้ำออกมา ไส้กรอกอีสานฉันหายหมดเลยอะ หรือว่า บ้านฉันจะมีผีอะแก
ใจเย็นก่อนก้อย เราว่าไม่มีหรอกแต่ถ้ามีนะโทรหาเราเลยเดี๋ยวเราจัดการให้เอง
แกใจดีจังเลยนะ
แน่นอนอยู่แล้ว
ได้สิ ถ้าฉันมีอะไรฉันจะโทรหาแกคนแรกเลย
ได้สิ
ไปไป
ไป
เอ้า เราเพิ่งซื้อมาทำไมมันหมดอีกแล้วอ่ะ ใครมันมาแกะของเราใช้เนี่ย
เสียงประตูนี่หว่า ก้อย ฮัลโหล
ฮัลโหลปอน ใครไม่รู้เข้ามาอยู่ในบ้านฉันอะ
จริงเหรอ ก้อยงั้นก้อยรีบหาที่ซ่อนตัวก่อนเลยนะ
มันเข้ามาขี้ในห้องน้ำฉันด้วยอะ
นี่มันโรคจิตขนาดนั้นเลยเหรอ
ไงดีแกฉันกลัวมากเลย
ก้อยใจเย็นก่อนนะ งั้นเอางี้ เดี๋ยวก้อยรีบบอกที่อยู่ก้อยมา เดี๋ยวเรารีบไปหาเลย
ฉัน ฉันอยู่บ้านลุงธนา บ้านเลขที่ สี่ห้าหกทับสี่สี่
ฮะ บ้านเลขที่อะไรนะ
พูดดังไม่ได้แกเดี๋ยวมันก็ได้ยินฉันหรอก
โอเคก้อย งั้นเดี๋ยวเรารีบไปหานะ แค่นี้ก่อน
เฮ้ย มันจะออกมาแล้วอะทำไงดี ทำไงดี เป็นงานเป็นกัน
เฮ้ย
เอ้า
ก้อย
ไอ้ปอน แกมาอยู่นี่ได้ไงเนี่ย
แล้วเธอมาอยู่นี่ได้ไงอ่ะ
นี่บ้านฉัน
นี่ก็บ้านฉันเหมือนกัน ถ้าอย่างนั้นก็แสดงว่า คนที่เอาซาลาเปาเราไปกิน แล้วก็เอารองเท้าเราไปโยนไว้หน้าบ้านเป็นก้อยนี่เอง
ไม่ใช่ซะหน่อย ปอนต่างหากที่เอาน้ำยาปรับผ้านุ่มของก้อยไปใช้จนหมดเลยอะ
เฮ้ย ไม่ใช่ อันนั้นของเรา
ของก้อย
เราเพิ่งซื้อมาเมื่อวานเอง
นี่นะคะ บ้านหลังเนี้ยเจ๊ปล่อยเช่าแค่เดือนละสี่พันเท่านั้นเอง เดี๋ยวเจ๊อะจะพาไปทัวร์ในบ้านนะคะ
อีป้านี่
ป้านี่
สิบแปดมงกุฎ
สิบแปดมงกุฎ